สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับครูนนท์ Channel นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวครูนนท์นะครับจะพา ไปสอยเขาเรียกนะสอยมะละกอนะครับผมไปเอาลูกมะละกอเดี๋ยววันนี้จะทำคลิป กินส้มตำนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนี้ครูนนท์จะตำเองนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดู ไปสอยมะละกอกันก่อนเดินมาครับผม นี่นะฮะ ชีวิตบ้านป่านะครับบ้านของเรานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเดินมาทะลุหลังบ้านนะ มันก็จะทะลุกัน อุ้ยอุ้ยมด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 กัดมดกัด มดกัด เฮ้ยมดมันมาจากไหนอ่ะ อุ้ยแดงเลยอ่ะคันเลยอ่ะ มดกัดอ่ะมาจากไหนวะ อุ้ยเมื่อกี้มดกัดอ่ะโอ้ยกัด โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเสื้อออก มด เยอะ มดมาจากไหนวะ นี่เป็นอะไรเนี่ย ดูดิมีมดไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมดเต็มเลย ดูมดสิเห็นไหม มดเต็มเสื้อเลยดูดิโอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาออกไปก่อนเดี๋ยวมันกัดโอ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่นี่ มันอยู่นี่มีบ้า
ออกแล้วออกหมดแล้ว
นี่ โอ้ยสูมดกัด โอ้ย คันเลยอ่ะมันมาจากไหนอ่ะ โอ้ยเมื่อกี้มดกัดโอ้โหเพื่อนๆครับเมื่อกี้มดกัดเต็มเลยอ่ะเต็มเสื้อ <laughs> เดินมาอยู่ดีๆก็มด มากัดนะสู เนี่ยครับ
ได้หลายอยู่
อันนี้ฮะ
ได้หลายอยู่
ในหมู่บ้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเก็บมะละกอกันนะฮะ
มันห่อนแดดก็เลยพักกันมา
มดกัดนะคันมากเลย
มือแรกจะไปโคตรอีก ไปครบสามโต
นะฮะ
เออ
<laughs> นี่ครับ
ไปต่อยบอกฮวง
เดี๋ยวจะไปต่อยบักฮุงนะครับผม นี่ฮะ มาหรือยังอ่ะ นี่ในหมู่บ้านของเรานะครับผม เดี๋ยวเราจะไปสอยมะม่วงกันไอ้ไม่ใช่ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไป สอยมะละกอ มีมดอยู่
โอ้ยทั้งไหน
มีมดเดี๋ยวเนี่ย
สการพูน โอ้ยคุณลอยไปไกลแต่สัว
ไปไกลก็เจ้าสิจ้า
ผมว่าหนูไปล่ำก็ผาเว้ย
นี่ฮะ
ไปครับ
ไปตอนบอก
นี่ครับ
เจ๊จ๋าไปไหนจ๊ะ
ฮะ
ไปไหนจ๊ะ
โอ้เสื้อในเสื้อยังมีอยู่นะ มีมด ครับผมนี่นะครับก็เราจะไป สอยมะละกอนะครับเราเดินมาจากตรงนู้นเลย เดินมาจากบ้านนะฮะ อันนี้ก็จะเดิน ไปสอยมะละกอ มะละกออยู่ตรงไหนเนี่ย ต้นไหน มะละกออยู่ตรงต้นไหน
ไม่ใครอยู่เพื่อนจะโคตร
ฮะ นี่ครับ ต้องเดินมานะครับ อันนี้หมู่บ้าน ในไอ้ไม้สอยมะม่วงอ่ะ
ไม่สิท้ายให้มันปัด
อยู่ไหน อ่ะดู อ่ะ
กลับกล้องตรงไหน
กลับกล้อง กลับไม่ได้ ไหนไอ้ไม้มะละกอไอ้ไม้สอยอยู่ไหน
ครับ
ไม่ได้กลับไม่ได้ต้องตรงนี้เลย
นั่นไงมะละกอนั่นนะ นู่นนู่น
ไม้สอยอยู่ไหน
นั่นน่ะไม้กวาดอ่ะ
ไม้กวาดด้วยเหรอ ดูนะ เอาลูกไหน
ขโมยมะละกอเขานะครับ
ฮะ
นี่ครับดู ลูกนี้นี่
ลูกไหน
ลูกนี่
นี่เหรอ
ไม่ใช่
นี่
ไม่
เหรอ
ไม่ใช่นี่ ฝั่งนี้นี่
อันนี้เหรอ ฝั่งนี้
ไม่ใช่นี่เออนั่นแหละ
นี่เหรอ อ่ะสอยดูขึ้นดูมาก่อนเงยขึ้นไป นะฮะแล้วจะเอาลูกนี้นะครับผม นี่ลูกนี้เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้สอย มันจะมียางอุ้ยยางเต็มเลยอ่ะ
เอาเลย
ไม่
ว่าได้กินหรอกสู
โอ้ย
โอ้ย มันสิถือกหน่วยอื่นเด้อ
นี่ลงมาแล้ว
ไป เก็บ
ยางเอาอันเดียวเหรอ
เออลูกเดียวพอ
เดียวพอ โอ้ยยางเต็มเนี่ย นี่นะครับผมลูกมะละกอ
เราก็ได้
อันนี้ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปตำกันนะครับผม ไป เดี๋ยวสักพอแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยว EP อันนี้ EP 1เนาะต่อไป EP 2นะครับเราจะมาตำส้มตำแล้วก็กินส้มตำกันนะครับแต่ตอนนี้ขอกลับไปปอกมะละกอก่อนครับเดี๋ยวเจอกันอีก EP 1ครับผม